พี่น้องเนาะ
แดงเต็มอยู่เนาะ
เห็นละละแต่ให้ปาดอีกนะครับ กล้วยเอาเนาะ บู๊ย ปาดรอบแรกยังออกคักออกโผดออกเรือนะนี่คือดอกบานครับ เอาครับเก็บคือกันละบ่าวทิว ปาดครับพี่น้อง องค์นกยักษ์ ปาดเงาเดียว เบิ้งเบิ้งเบิ้งบุ้ย นี่ครับอืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าแล้วครับบ่าวทิวจะพามาเฮ็ดคือเก่าครับมื้อนี้ พิกัดกับพิกัดเก่าครับป่าบันบกอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับมื้อนี้บ่าวทิวก็สิพาไปหาเลาะเบิ่ง เห็ดแดงกอเนาะครับพี่น้องแล้วก็เก็บเห็ดดินเห็ดแดงไปแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ไปครับไปลุ้นน้ำกันว่าสิได้บ่ครับไป บานเบิดละมูล ค่อยๆเก็บครับมันสิแตกนะขาขาดแล้ว อืม ลอยออกบ่ โอ้เฒ่าแล้วเนาะพี่น้องเอา เอาไปให้ปืดเฒ่าแกงกิน อืม ขาบักง่ายนะครับขาดจ้ะ พี่น้องครับ มาพออีหยังเลยนี่เป็นแดงๆเต็มอันนี้อยู่
พูน
โอ้ย โอ้ย
พูน
โอ้ยเอาทีเอาทีมาเบิ่ง
เต็มป่าอยู่เนาะ
เอาแล้ว
พูน พูน พูน
โอ้ยคุณครับ
เอาเอาดอกบานก่อน
เฮ้ยดอกบานอยู่บ่เอาแต่ดอกพี่น้อง
ดอกอยู่กับตานี่ล่ะ อืม
ครับมาเก็บเลยเนาะ โอ้ยสองดอกคุณได้นี่
อืม
อ๋อ มานมานเด้อพี่น้องมันนี่
เกือบสาวอยู่ดอกเนาะ
แมน
เอ้า
จูมครับ ปาด นี่แล้วที่เหยียบนี่มัน
โอ้โอ้
ไม่ได้เหยียบดอกเตะลม
หมูหวานมาบ่เห็นพ่อดอก
บ่เห็นแล้วบ่ได้ส่องเบิ่งเนาะ โอ้ย ดอกแบบไหน โอ้
อืม
ยดังปัดเลยเนาะ เอาแล้วพี่น้องครับหมานแล้วหมานสุหุ่มไข่อยู่เนาะ
อืม
อันนี้เฮ็ดหุ่มเดียวเด้โอ้ย
ใส่บานเอาใส่
นี่เด้
ไป
สุ่มผลจังไปถ่ายฟังถึงมันหก ปูเอาสุ่มก่อน
คันบ่เคลียร์นี่มื้ออื่นนี่อีก
บ่ต้องเคลียร์บ่ต้องเคลียร์ปกไว้ซิ พี่น้องเนาะ
แดงเต็มอยู่เนาะ
เห็นละละแต่ให้ปาดอีกนะครับโกแดง
<laughs> เออ
เบิ่งเบิ่งเอาเกลือออกก่อน
เอาตัวนี้ก่อน
โอ้ย
อู้
ปาด แบ่งออกเป็นดอกไผ่ดอกมันหลุดแล้วนี่ กล้วยเอาเนาะ อุ้ย ปาดรอบแรกยังออกคักออกโผดออกเรือเนาะ แกงหวานครับน้ำแดงเลยเด้นี่ เย็นตาโฟเลยเด้ <laughs> อุ้ย สีหยังอยู่ดอกเนาะไต่ใบตองเนาะ
หยังอยู่ดอก
จังสีก็อยู่ไต่ใบตองแนมบ่เห็นได้ซ้ำ แต่บ่ว่าโผล่ออกมาจักหน่อยพอเห็นสีแดงๆเนาะ
ขนาดดอกนี้อยู่ใต้ใบตอง
เอามือยุบใบตองออก เฮ้ย โอ้ยขาอยู่ลึก โอ้ยพี่น้องครับห่มเดียวเกือบเต็มตา นี่พาน้องมานำครับ น้องเอาตาใหญ่มาอยู่
ตาโอ่ง
เฮ็ดบันบกนี่แต่ไฟบ่ไหม้แห้งสิคักเลยครับพี่น้อง เสียดายแต่ไฟไหม้หลายโฮมครับโฮมก่อน
อือฮึ
อ๋อกระตาเกือบความ <laughs> มันเป็นโนนครับ อือพุนพุน นี่คือดอกบานครับ โอ้ย ขา สุดยอดแห้ง คนมาแล้วพี่น้อง ได้ยินแต่เสียง <laughs> เก็บก่อนเก็บก่อน อู้งามแห้ง อู้เกือบเต็มตาเนาะพี่น้องแดงยิ่งครึ่งเลย
สาวดอกเนาะ
จักเกียกดอกแล้วบ่ได้นับครับ
สาวกลัวอยู่บ่จ๊ะ
ให้พี่น้องนับเบิ่งเด้อครับคอมเมนต์ให้บ่าวที่หูนำเลย หาเบิ่งอีกครับ ลมปองงองเลย ผมเก่ายังบ่ทันไปใส่ครับ มันคือหักเลยนี่
อืม
มันมันย่างตีเอาสบ
อืมบ่เห็นเนาะ จักออกอยู่ไสแหน่
ไปละติสองคนเฮานี่
โดนแล้ว
ดอกแดงๆก็บ่แม่นว่าสิแนมง่ายเด้อพี่น้อง จนบานเนาะ อันนี้ก็
ห่มใหม่เนาะ
แม่นกิ่งกือ
บ่เคยเก็บ
กิ่งกือก็มากินไปในเครื่องนึงครับแบ่งกันกับคนเนาะ โอ้ยครับพี่น้อง อ้ายถ่ายคลิปอยู่พุ่นมันมาลอยเก็บเอาเบิ่งกับตาบักใหญ่มันโอ้ยโผแดงเลย
ห่มเดียวเนาะ ห่มเดียวเด้นี่ ผุนมัน
โอ้ยฝ่าไฟนอมาเหมือนฝ่าเสียนเฮ็ดมาเลย
ว่าบ่ให้มานำดอกมื้ออื่นนี่ <laughs> หวานคัก
โอ้ยที่ไรครับ เอาครับเก็บคือกันละบ่าวที่ <laughs> ยังได้คือมาลอยเก็บเพชรผู้เดียว
ว่าเป็นเพิ่นไปไสเนาะว้าหมานคัก
โอ้ย นี่ครับ
อืม
บ่าวอามจงไว้ให้เนาะ
<laughs>
นี่ เป็นเอาแต่ดอกใหญ่ๆดอก พี่น้องครับ
น่าจะลอยเนาะ
อืม เพราะว่าเป็นทางกันได้เต็มตาเลยบ่าวที่อยู่ค่ายทายคลิปนั่นดอกหน่อยมันข้างล่างเลย
ลอยดอกหมู่นี่
อืมเห็ดยางขาวๆครับพี่น้อง โอ้ย เห็ดผึ่งไข่ ออกแล้วเนาะ ผึ่งไข่ผึ่งขาวครับเหลื่อมเยือนแล้ว พี่น้องเอาฝอเห็ดละโงกแล้ว
สามจูม
เออละโงกเรื่องผมเนาะ ทางคุณเอาอีกแล้ว
กบอีกแล้วบ่
<laughs>
<laughs>
ดอกงามๆเลยครับนี่ว่าหมึกเหมือกเนาะ อ้าวมาพออีกแล้วครับเบิ้ง แม่นมัน ดอกเดียวเนาะ โอ้เห็ดดอกห่มนี่สิหัวแหลมๆครับนี่ กำลังจูมเลย อืมหอดแล้วครับพี่น้อง ผมเห็ดองค์นกใหญ่ครับย่างคือเก่าเนาะ
เก็บ
ย่างพอได้เล่มๆเนาะ
เก็บหามือแล้วเนาะ
แม่น มันก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอามาตื่มกันกับเห็ดแดงก่อนแซ่บขนาดแบบเห็ดผึ่งแดงขาลายครับเอ้ย ออกเรื่อยๆเนาะเห็ดชนิดนี้ ป๊าดครับพี่น้อง เห็ดองค์นกยักษ์ ขนาดบานเลยยังงามเนาะ
มองคนเคลียร์บ่ฮอดเนาะ
แม่น เบิ่งทีละ ต้องกลวยเอาด้วยครับ คานยังสิบ่หัก โอ้ขามันอยู่ในดินไปเลยนี่
อืม อ้วนแฮง
อ้วนตุปุอยู่ยังวะ มาครับมาพอหอดหุ่มเฮ็ดทานแล้ว เฮ็ดทานหน่อยเมื่อวานนี้นะครับ ถ้าบ่ได้เคลียร์ก็ได้เก็บอยู่เลยเนาะ ดอกบางๆ มันก็อุ้ยเป็นแดงๆอยู่เนาะเอาปกไว้ก่อนครับ อันนี้ก็สิมาเล่มเฮ็ดพรมเก่านี่นะครับเคยเก็บของหวานนี่เนาะ เลาะไปเรื่อยๆครับปะ พี่ละพี่น้องครับ บู๊บ่เก็บได้จังไหนจุ่มงามปานนี้เนาะ อุ้ย เห็ดผึ่งขมิ้นครับผมอุ้ยขา ขาตันจุลูเลยอ้วนอุปุอยู่ เห็ดทานใหญ่ครับเนาะ ป๊าด ทองขาวดอกดำเนาะโอ้ ดอกนี่ นี่ครับดอกใหญ่เพิ่นสิประมาณนี้เนาะเห็ดทานใหญ่ โอ้ลองเอาไปแกงมันกันนะ กำลังดุดขี้ดินขึ้นมาครับ ขาเพิ่น อื้อขาเกือบบ่มี ดอกใหญ่แฮะ ปล่อยให้เรางอกขาวครับ ออกใหม่แล้วบ่ห่มเก่าเลยมันเคยออกแล้ว สองวังหนึ่งหันเนาะ นี่ครับพี่น้องมาหอดเห็ดผึ่งแดงขาขนคือเก่าครับมันนี่ เมื่อวานบ่ได้มาเนาะมาลองเบิ่งมันสิยังบ่ ยังอยู่เนาะ ออกเรื่อยๆบ่ เก็บเป็นอาทิตย์อะไรนี่ผม แต่ว่าบ่ได้เคลียร์เนาะ นี่ อืมเห็นแต่หัว โอ้บานเลยเนาะ อุ้ยดอกหน่อยก็มีเนาะ เอาไว้เบิ้งเห็ดใหญ่เร็วแห้งเห็ดอันนี้ คุณครับทางคุณอีกสองดอกเด้อ อุ้ยสามบนตัวนี้ แม่นบ่ โอ้ย โอ้ยดอกหน่อยก็มี โอ้ อือหือ อ่าครับพี่น้องพออีกแล้ว อันนี้จุ่มใหญ่เนาะ เห็นจุ่มใหญ่เลยครับจุ่มนี้ ผุนออกไปทางผุน ถือว่าใหญ่แล้วครับจำเพราะว่าก็เก็บมาหลายมือเลย บามือหนึ่งเฮ็ดแหงดอกใหญ่ดอกงาม นี่ครับเบิ่งที่ละดอกเห็ด หกเนาะ ออกหกหกพี่ อ๋อ อุ้ย อืม แดงครึ่งๆเลย อ้าวมานเชยเนาะป่านนี้ มานเห็ดผึ่งแดงเนาะ นี่ครับพี่น้องปุ้ย นักตึงๆเลย เห็ดชนิดนี้เพราะว่าขามันบ่เน่าครับ อือ นี่ดอกหน่อยเอาไว้มือใหม่ ปาดมีกีขึ้นน้ำเด้อพี่น้องนี่ นี่กีหน่อยเพิ่น บุ้ยความงาม ขาเพิ่น อือ ดอกหน่อยก็มีครับมือไม้มือไม้ เห็นแต่หัวโอ้ โอ้ดอกหักเลย นี่ครับ กำลังสำนี่เด้อ ดอกนี่คือเป็นสำๆเนาะ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง นี่ มันเอียงแล้วนี่ โอ้ยครับพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ดอกจุ่มเดียวครับเบิ้งดอกครับพี่น้องเบิ้งจุ่มนี่ อาดเงาเดียว เบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ย นี่ครับอืม ของเครือตัวนี้ อาด งามแท้ อุ้ยหกหกก็ออกเนาะ คุณ โอ้ย นี่ เอาครับพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วครับมาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้นี่ของบ่าวทิวเด้อครับ อันนี้ของน้องครับบู๊เก็บจังใดเนาะกระตาใหญ่หนึ่งเต็มเลยเห็ดแดงกอก็สิประมาณนี้เนาะครับมีแต่ดอกบานๆเนาะ อันนี้บ่าวทิวไปพอดอกจูมครับกระตานี้มีแต่เห็ดแดงกอครับ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดร่วงครับเห็ดองนกเห็ดทานเนาะแล้วก็มาได้เห็ดอันนี้ เห็ดผึ่งแดงขาลายเออบ่แม่นเห็ดผึ่งแดงขาลายครับพี่น้องเห็ดผึ่งแดงขาขนครับขาลายก็ได้บ่หลายครับก็ออกเรื่อยๆอยู่เนาะ แต่ว่าออกบ่หลาย ถือว่ามาแน่งแล้วครับมื้อนี้ มาหาเห็ดก็บ่ผิดหวังครับพี่น้อง ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้จึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ